สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ค่ะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นนะคะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ยังคงเป็นหุ้นน้ำตาลขอนแก่นวหนึ่ง หรือว่า KSL วหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะบอกว่า เค เอส แอล เนี่ยจะประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ภายใน สอง วันนี้ แล้วก็สิ่งที่นักวิเคราะห์นะคะ ต่างก็ประเมินกันค่ะว่ากำไรจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ระดับใกล้เคียง แปดร้อย ล้านบาท โดยมีสาเหตุมาจากปริมาณขายที่สูงมากนะคะ แล้วก็ราคาน้ำตาลเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นสูงด้วยเช่นกัน แต่ที่ไม่ได้แนะนำตัวแม่ค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะขยับตัวอย่างช้าๆนะคะ ซึ่งในภาวะแบบนี้แนะนำหุ้นลูกเนี่ยจะวิ่งได้ไวกว่า แล้วก็มีอัตราแปลงสภาพที่ไม่จัดว่าแพงเท่าไหร่ จึงถือเป็นจังหวะที่ดีในการสะสมไว้ก่อนประกาศงบนะคะ โดยราคาหุ้นเมื่อวานค่ะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ส่วนตลาดซึ่งก็เป็นในแล้วว่าเนี่ยหุ้นตัวนี้ค่อนข้างเจ๋งค่ะ ด้านสัญญาณทางเทคนิคนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ในระหว่าง V shape นะคะ โดยให้เล็งไปยังแนวต้านของปลายหางด้านซ้ายแถว หก บาท กราฟมีสัญญาณซื้อที่ดีค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น NCH นะคะ โดย Story ค่ะสอดคล้องกันพอดีนะคะ กับนโยบายรัฐบาลที่จะประกาศออกมาว่า เรื่องบ้านหลังแรกที่จะปลอดดอกเบี้ยราวๆ สาม ปี และให้สิทธิ์ในการหักภาษีได้ถึง สามแสน บาท ใน ในบ้านที่ราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท ซึ่ง NCH นะคะ มีโครงการบ้านกว่า สิบ แห่ง เช่นบ้านฟ้าที่เข้าแนวเดียวกับนโยบายรัฐบาลนะคะ ดังนั้นค่ะนี่คือประเด็นที่เด่นแล้วก็เก็งกำไรกันอยู่นั่นเองค่ะ โดยคุณหมอสมเชานะคะ ถึงขั้นต้องพูดว่าประกาศออกมาเลยงานนี้บริษัทรับกันเต็มๆพร้อมโอนกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ เพราะมีโครงการส่งมอบทันที ส่วนปัจจัยแรงล่าสุดนะคะ ที่เก็งกำไรกันก็คือเรื่องที่ดินก้อนใหญ่ สิบเก้า ไร่ติดริมหาดบริษัทจอมเทียนพัทยา เป็นที่แปลงสวยหายากนะคะ ซึ่งคาดว่าจะสรุปดีลการขายได้ในไม่ช้านี้มูลค่าขายราวๆ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะ หรือสูงกว่าแล้วก็มีกำไรไม่น้อยกว่า สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งทันทีที่ขายได้นะคะ ก็จะเป็นข่าวใหญ่จึงแนะนำให้สะสมกันก่อน เมื่อรวมกำไรถัวเฉลี่ยทั้งปีจากการขายบ้าน ถ้าอิงข้อมูลจากไตรมาสที่สองค่ะ ก็จะทำให้กำไรทั้งปีนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ สามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ซึ่งอันนี้นะคะ แค่อิงจากการขายบ้านนโยบายรัฐแค่บางส่วนเท่านั้น คิดเป็น อี พี เอส นะคะ ที่ สามสิบสาม สตางค์ ให้ค่า พี อี ที่ แปด เท่าของกลุ่มอสังหานะคะ ก็จะได้ราคาพื้นฐานที่ระดับ สองบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ และกำไรที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ Book Value นะคะ พุ่งเป็น สอง บาทกว่าๆ โดยทั้งนี้ค่ะ เด็กแนวก็ให้แนวต้านต่อไปนะคะ ไว้ที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้นบ้านปูค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หก ร้อยยี่สิบสี่ บาทถึง หกร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น ที เอ็ม บี ค่ะ โดยให้ทยอยซื้อลงทุนเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น บี เอส เอ็ม ค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ แปดสิบ สตางค์ถึง แปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ มากันที่หุ้นดิ่งวันนี้นะคะ หุ้นดิ่งตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น ดี แท็ก หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น ที ซี ซี ค่ะ ให้หาจังหวะขายให้กรอบราคาไว้ที่ สามบาทหก สตางค์ถึง สามบาทแปด สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น เค ซี ค่ะ ให้หาจังหวะขายเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทหนึ่ง สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ